Going back in time to the reign of King Rama the Fifth, the era of King Chulalongkorn, the king was graciously pleased to give his private land to build a road for Her Royal Highness Princess Pahurat Manimai Krom Phathep Narirat, the royal daughter who died at a young age, to commemorate and bestow the name of this road as Pahurat Road. Nowadays, this area has become the main road linking Charoen Krung Road, Bamrung Mueang Road, Phuang Nakhon Road. It is an important commercial area from the past to present for over a hundred years. It is known as Little India.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ ถ้าพูดถึงย่านเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพมหานครของเรา ที่อบอวลไปด้วยสีสันสดใสของเสื้อผ้าอาภรณ์และเรื่องราวสไตล์ภารตะ เรื่องเกี่ยวกับอินเดียเนี่ยก็ต้องที่นี่เลยค่ะพาหุรัตแต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวให้ทั่วพาหุรัตนั้นนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของวัดซิกกันก่อน และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสัตนามซิงห์ค่ะ วิทยากรประจำวัดซิกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาคมศรีคุรุสิงห์สภา เป็นศูนย์รวมซิกศาสนิกชนแห่งประเทศไทยครับ ศาสนสถานเนี่ยชื่อจริงๆเราเรียกว่าคุรุตวารา
กุรุตวารา
มาจากคำว่าคุรุซึ่งเรียกว่าเป็นครูนั่นเองและดวารา คือหนทางสู่พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ที่นี่เป็นศาสนสถานที่ชาวซิกเปิดกว้างต้อนรับทุกคน ไม่เฉพาะจากซิกศาสนิกชนเท่านั้น จะเป็นใครผู้ใดผู้หญิงผู้ชายเพศไหน นับถือศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไร ที่นี่เราเปิดกว้างสำหรับทุกคนหมดครับ ไม่มีข้อกีดกั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณกุ๊ดเข้าไปชมสถานที่ภายใน เชิญตามผมมาเลยครับ
ได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระศาสดาข้างบนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนต้องคลุมศีรษะให้เรียบร้อย
อ๋อค่ะ
นะฮะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระศาสดา
ค่ะ
ครับขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นสี่ซึ่งเป็นโถงปฏิบัติธรรม
อ๋อค่ะ
นะฮะ บริเวณตรงกลางที่คุณกู๊ดเห็นอยู่เนี่ย มีพระมหาคัมภีร์คุรุครันทซาฮิบซึ่งเป็นศาสดานิรันดรประทับอยู่ เป็นพระมหาคัมภีร์ที่ต่อไปนี้ในศาสนาซิกไม่มีศาสดาในรูปบุคคลอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
มีรูปบุคคลสิบพระองค์
ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นพระมหาคัมภีร์ซึ่งเป็นธรรมะของพระองค์บริสุทธิ์มาก
ก็เป็นพระธรรมคำสอนแทนที่เป็นศาสดา
คือคำศาสดาเลย
อา
ไม่ใช่แทนพระศาสดาคือพระศาสดาเลย
อ๋อ
เราจะเข้ามากราบสักการะกัน
แล้ว ค่ะ
แล้วที่เราเห็นขับร้องอยู่นี่นะ
ค่ะ
ท่านศาสนาจารย์เนี่ยก็คัดเอาเนื้อหาจากพระคัมภีร์ บางส่วนเนี่ย
อ๋อ
มาผสมผสานกับเครื่องดนตรี เพราะเนื้อหาในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นบทกวี
ค่ะ อ๋อ
จึงเอามาขับร้อง ศาสนาซิกพระศาสดาทรงโปรดให้ใช้เครื่องดนตรี
อ๋อ
ทีนี้หลังจากทุกคนเนี่ยกราบสักการะแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะได้รับขนมเราจะรับด้วยสองมือ
ค่ะ
คล้ายๆสังขยานั่นแหละแต่เป็นส่วนประกอบนี้สี่อย่างด้วยกัน
อา ค่ะ
แป้งสาลี
ค่ะ
เนย
เนย
น้ำตาลและนม
ค่ะ
อย่างละส่วนเท่าๆกันเขาจะมาเคี่ยวจนกระทั่งแป้งสุกเลย แล้วแจกให้ทุกคนอย่างเช่นนี้นะฮะอย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เขาเรียกว่ากะราประสาท
การาปราสาท
เราใช้สองมือเนี่ยประคองรับ
ค่ะ
นะ นี่นะครับกระราประสาท นี่ทำไมถึงแจกให้ทุกคนพอทราบไหมฮะนี่คือพรจากพระศาสดา
อ๋อ
ที่ พระองค์ทรงให้ทุกคนมอบให้ทุกคน แล้วให้ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ใช่ให้เฉพาะแต่ซิก คนอื่นไม่ให้หรือให้เฉพาะผู้ชายไม่ให้ผู้หญิงไม่ใช่เช่นนั้น
เท่าเทียมกัน
เป็นการประกาศความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ตอนนี้เราก็ขึ้นมา บริเวณชั้นหกของศาสนสถานกุรุทวารานะครับ
ค่ะ
ชั้นหกนี่จะเป็นห้องย่อยๆ
ค่ะ
แบ่งเป็นห้องเล็กๆแต่ละห้องก็มีพระคัมภีร์ประทับอยู่เพื่อให้คนที่ว่าอยากจะมาศึกษาเป็นการส่วนตัวเนี่ย
อืม
หรือมาประกอบพิธีกรรมส่วนตัว ก็สามารถมาประกอบพิธีกรรมได้ส่วนห้องรวมใหญ่ที่เราจะเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อตอนเย็นเวลาเสร็จกิจกรรมประจำวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอัญเชิญพระคัมภีร์จากชั้นสี่ ขึ้นมาประทับในห้องนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นห้อง ห้องประทับคืนค้างคืนที่อยู่ตรงนี้
ห้องประทับค้างคืน
ตลอดตลอดคืนจะประทับอยู่ที่นี่ นี่เป็นบัลลังก์แล้วก็จะอัญเชิญพระองค์ให้มาประทับที่นี่ แล้วพอตอนเช้าอีกประมาณตีสี่ตีสี่ครึ่งก็จะอัญเชิญพระองค์เนี่ย
ค่ะ
ไปชั้นสี่
อ๋อ ลงไปด้านล่าง
ไปประทับ ประทับชั้นสี่อีก
ค่ะ
อย่างนี้ทุกวันครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่สัตนามสิงห์มากเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะ และเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเที่ยวต่อในย่านพาหุรัตน์ค่ะ พาคุณผู้ชมไปชมตลาดขายผ้าขายเครื่องประดับค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Along the alleys of Phahurat area are packed with shops selling colorful Indian-style fabric rolls. This area has become the top textile shopping area in Bangkok. Most people like to come here to buy beautiful fabrics for dressmaking. But if anyone wants the ready-made dresses, they're also available here. In addition, Phahurat is also a shopping center for appliances and various jewelries imported from abroad as well. There are not only beautiful fabrics in Phahurat area, there are also authentic Indian dishes, savory and sweet dishes for us to enjoy. The legendary Indian restaurant is located in a narrow alley opposite to a Sikh temple. It has been in business for more than sixty years. It started as a business from a hawker stall until it is now opened as a restaurant we see nowadays. The aroma of delicious food wafts from the kitchen, and the chef delights in kneading the dough. All the modern kitchen equipment is used. The chicken marinated in spices is roasted in a tandoor oven, which is a roti oven. We will be able to taste both the deliciousness and the aroma of the food at the same time.
If you are ever in Little India, one thing that can never be missed is its delicious Indian food. There are so many Indian restaurants in this area, and each of them have their own special dish and specialties. For example, here we have the thali, filled with all sorts of food. You also have naan bread, butter chicken, you have chicken masala, and you have the delicious chicken tikka, which can be paired with mutton biryani. And if you're feeling thirsty, you also have chai tea and the delicious lassi.
For anyone who wants to experience the atmosphere of India just like this, there is no need to purchase a flight ticket to India. Just visit Phahurat area where you will find the lifestyle of Indian, and you can also shop for beautiful fabrics, including delicious Indian foods. You will fall in love with the Little India of Bangkok. Goodbye.
Join us and stand a chance to win special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. The question of the day is, what is the other name of Phahurat, Little India, Little Bangkok? Submit your answer to our Facebook, Bangkok Tourism Division. You can also follow us on Facebook, A Day in Bangkok, and YouTube, Bangkok Tourism Division.